ไม่โสดซะแล้วเฮียแจ็คสันหวังสื่อจีนรายงานว่านะครับเฮียแจ็คสันหวังของเราและอูกี G Idol นะครับกำลังเดทกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม อิจฉาและตาร้อนกันเลยสิครับงานนี้ และแล้วนะครับเมื่อสื่อจีนนะครับเปิดเผยว่านะครับแจ็คสันหวัง GOT7 ของเราเนี่ยกับอูกี G Idol นะครับกำลังเดทกันอยู่ โดยสื่อจีนรายงานว่านะครับอูกีถูกพบเห็นโดยมุ่งหน้าไปที่บ้านของแจ็คสันนะครับหลังจากที่ไปพักที่โรงแรม โดยคนขับเนี่ยเป็นคนขับรถของแจ็คสันหวังนั่นเองนะครับและค้างคืนที่บ้านของเขา และในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับอูกีถูกพบนะครับตอนกลับโรงแรมพร้อมกับช่อกุหลาบด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่จีนเนี่ยก็ติดอันดับหนึ่งของเว่ยป๋อกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับถือว่าคู่นี้ก็เหมาะสมกันมากเลยทีเดียว นิสัย friendly และตลกด้วยกันทั้งคู่นะครับ ซึ่งชาวเน็ตนะครับเริ่มรู้ข่าวนี้กันแล้วก็ถึงกับมาแสดงความยินดีด้วยนะครับ พร้อมกับบอกว่ายินดีด้วยมากๆนะเฮียรักใครเราก็รักคนนั้นด้วยนะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่านะครับถ้าจริงเนี่ยแม่ขอสิงร่างน้องอูกีสักหนึ่งวันได้ไหมลูกนะก็บอกว่าแซวๆนะคะ โดยชาวเน็ตอีกรายบอกว่าข่าวนี้มันข่าวจริงหรือเปล่าเห็นในทวิตเตอร์มันเงียบมาก อูกีเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เราเป็นผู้หญิงยังชอบเลย ซึ่งก็มีชาวเน็ตนะครับเข้ามาคอมเมนต์สมทบอีกว่าเห็นในทวิตนะครับเหมือนบอกว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริงนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ใดๆเนี่ยก็คือชอบทั้งคู่ค่ะ ถ้ารักกันจริงก็ยินดีด้วยนะ เอาเป็นว่านะครับจะจริงหรือไม่จริงนะครับอนาคตเนี่ยต้องสืบได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้สื่อจีนนะครับก็เล่นข่าวนี้กันไปแล้วนะครับเต็มหน้าฟีดเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ขึ้นเทรนด์เว่ยป๋อที่ประเทศจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงนะครับถ้ามีภาพหลุดนะครับแน่นอนนะครับต้องมีสื่ออย่าง Dispatch ของประเทศจีนนะครับถูกปล่อยภาพออกมาได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็มาติดตามกันต่อไปนะครับแต่ชาวเน็ตหลายคนเนี่ยก็ยินดีกับเฮียแจ็คสันหวังกับอูกีด้วยนะครับว่าคู่นี้เนี่ยเหมาะสมกันดีนะครับ